ตักเตาถ่านละ
ตั้งเตาถ่านแล้วจะใส่น้ำตาลทรายนะครับลงไปที่แป้ง
ทำน้ำกะทิ ตักเลยนั่น มันแรงอ่ะ เราก็กลัวไหม้ล่ะ อืมอร่อย
อร่อยอ่ะ
หวาน
ครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจวันนี้ก็ จะเข้าครัว กับแม่อีกแล้วนะครับแต่วันนี้จะมาทำขนมครก ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับพอดีวันนี้ฝนตกหนักมากออกไปไหนไม่ได้เลยดูน้ำหน้าบ้านครับ เละเทะหมดเลยนะครับเนี่ย ต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้ หน้าบ้าน ไปครับเดี๋ยวไป ดูว่าแม่ครัวเตรียมที่จะทำขนมครกไปถึงไหนแล้ว
ทานขนมครก
เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
นะ
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะ
วันนี้ วันนี้จะทำอะไร
วันนี้จะทำขนมครกค่ะ
อ้าวโอเค
แหมมาสวัสดี มาเริ่มต้น
อันนี้ขั้นตอนแรกคืออันนี้ อันนี้เราตั้งเตาถ่านแล้วเนาะ
อืมตักเตาถ่านละ
ตั้งเตาถ่านแล้ว
เตาถ่านละ
อันนี้ อันนี้คือขั้นตอนอะไรต้อง
ขั้นตอนใส่แป้งก่อน
คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนเนาะว่า
นี่แป้งข้าวเจ้านะคะ
อันนี้แป้งข้าวเจ้า
อืม
ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสมัยก่อนนี้เขา
เออทำอย่างนี้เนี่ยแต่มันไม่ได้โม่
แม่แม่เขาทำให้กินเขาจะใช้โม่นะครับ
อันนี้ไม่มีโม่
ใช้แป้ง แป้งแป้งข้าวเจ้าเนาะแม่ตอนนั้นเนาะ
อืมแป้งข้าวเจ้านี่ก็แป้งข้าวเจ้าคือกันนะ
แช่แล้วก็โม่แต่นี่มันเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีหน่อย
อืม อืมอืมแป้งข้าวเจ้า
ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าก่อน
ไอ้นี่แป้ง สาลีผสม ไอ้นี่เอาสักครึ่งกระบอก
อันนี้จะพิธีผสมแป้งก่อนนะครับ
ผสมแป้ง นี่กับครึ่งกระบอก แป้งลงไป
ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับลงไปที่แป้งเมื่อกี้เนี่ย อันนี้แล้วแต่ชอบเนาะถ้าใครชอบหวานก็
แล้วแต่ชอบไอ้นี่หนึ่งใส่สองเลย
ใส่เยอะหน่อย
แล้วแต่คนชอบ ก็เดี๋ยวเรามันจะมีน้ำกะทิอยู่ นี่แค่นี้ก่อน สองกระบอก แต่คน แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป
ก็จะเป็นน้ำเปล่าเนาะ
อืมน้ำเปล่าใส่ลงไป อีก ใส่สักครึ่งขวดก่อน
สำคัญตรงวิธีผสมแป้งนี่แหละครับ สำคัญตรงนี้
เออตรงนี้
จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้เนี่ย
คนไปให้จนเข้ากันเนาะ
อืม มันไม่เหมือนแป้งเราโม่
พอคนไปสักพักนึงแล้วเข้ากันแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นใส่กะทิ
ใส่กะทิ
ก็จะใส่กะทิ
ใส่กะทิเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทำน้ำกะทิ
ที่จริงตอนแรกตั้งใจว่าถ้ามีเครื่องโม่แป้งนี่จะทำแบบสูตรโบราณให้
โอ้ทำโม่นี่สบายจะทำโบราณอ่ะนี่มันไม่มี ลองทำอย่างนี้
ให้เอฟ ซี ได้ดูกันเลยนะครับ
อ่ะ อันนี้ใส่กะทิลงไป
อันนี้ ใส่กะทิลงไป
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยก็บอก
อันนี้เป็นตัวแป้งที่เราหยอดในเบ้านมครกใช่ไหมยาย
อืมเดี๋ยวทำน้ำกะทิ
เราอ๋อก็จะทำน้ำกะทิต่างหาก
ทำน้ำกะทิต่างหาก
ที่มัน
เดี๋ยวใส่นั่นก่อนเออเออ
หวานๆอร่อยอร่อยนะใช่ไหม
เดี๋ยวทำน้ำกะทิ
วันนี้ผมจะทำกับแม่จะทำสูตรผสมกันระหว่างสูตรสูตรโบราณกับสูตรสมัยใหม่นะครับ
อันนี้เสร็จแล้วทีนี้จะทำกะทิ
สูตรโบราณนี้จะใส่แต่ หน้ากะทิเฉยๆแต่ว่าสมัยใหม่นี้จะเอาเป็นหน้าข้าวโพด
เรา ไม่ใส่หอม เพราะ
สูตรนี้ผมจะไม่ผมจะไม่ใส่หอมนะเพราะว่าเพราะผมกับแม่เขากินเจก็จะตัดหอมออกไป
หอมไม่ใส่หอม ถ้าใส่หอมแล้วกินไม่ได้เจมันเจ ตัดหอม ใส่ข้าวโพดแทน
เดี๋ยวดูวิธีการทำน้ำกะทิครับ วิธีผสมน้ำกะทิครับ
ผสมกะทิ ใส่กะทิลงไป
เป็นกะทิกล่องนะครับ
กะทิกล่องกล่องมือ
ถ้าเป็นสมัยที่แม่ทำให้ผมตอนเป็นเด็กนั้นเขาจะแม่จะใช้มะพร้าวคั้นน้ำกะทิเอา
เออ
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะเราก็ปรับเปลี่ยนไปตาม
ถ้าอยากหวานเราก็ใช้หวาน
ยุคสมัย
ใส่
ตัวน้ำกะทินี่ก็จะใส่ตัวน้ำตาลไปอีกนะแล้วแต่คนชอบเนาะ
ลงไป อ่าแล้วแต่คนนั้น
ก็คล้ายแป้งเมื่อกี้นะครับ
เหมือนกันนะ คนให้น้ำตาลละลาย ถ้าลูกมืออยู่ลูกมือมันก็จะมาคนให้แล้วเนี่ย ไม่เสียง น้ำกะทิก่อน เดี๋ยว อีกอย่างหนึ่ง เอาเกลือ
ต่อไปก็จะใส่เกลือนิดหน่อยเนาะ
ใส่เกลือนิดหน่อยนี่
อันนี้เป็นดอกเกลือนะครับ
เราเกลือแล้วเนี่ยนิดหน่อยพอ ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวถ้าคนมักเค็มไม่มักเค็มก็พอดีพอดี
ไฟที่จะตั้งตัวเบ้านมครกนี่ก็ ไฟกำลังเดือดนะครับกำลังลุกโชนเลย
อ่าเอาเอา ใส่น้ำนะ
แม่ก็จะเติมน้ำอีกหน่อยนึง
เติมน้ำลงไปอีกหน่อย เพราะน้ำกะทิมันข้นจัดมันต้องเติมไปอีก เสร็จแล้ว
ตอนนี้ตัว ตัวน้ำกะทิก็ได้ละ
น้ำกะทิเสร็จแล้วแป้งก็เสร็จแล้ว
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนี่ครับ
อันนี้จะเตา
ตัวนี้
อ่ะ
อันนี้ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวแป้งตัวนี้ตัวน้ำกะทิ
นี่แป้ง ตัวนี้เป็นน้ำกะท
หยอดข้างบินตัวนี้ถ้าเป็นสูตรโบราณก็คือเขาจะใส่แค่ต้นหอมเนาะ
อ่าต้นหอมไอ้นี่เราเอา
ใส่แค่ต้นหอมแต่อันนี้จะใส่
ใส่ข้าวโพดแทนต้นหอม
จะ จะทำให้มันทันปรับยุคก็คือสูตรโบราณผสมสูตรสมัยใหม่
อืม นี่ เดี๋ยว
เอาต่อไปก็จะเอาตัว
กระทะ
ตัว
เอาตุ๊กตาลงโคกตั้งไฟให้ร้อนก่อน
เบ้าตัวเบ้านมครก เดี๋ยวครับนี่กำลังจะตั้งละ
อืม
จัดเลย
จัดเลยตั้งเลยนั่น หม้อ ไอ้นี่ก็เป็นผ้า ไว้เช็ด
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวจุ่มเนาะ
เนี่ยตัวจุ่มเช็ด
ตัวเช็ด
ค่ะเผื่อมันไม่ร่อนเราก็น้ำมัน ใช้น้ำมันอะไรก็ได้ได้หมด ไอ้นี่ก็ช้อนเราเกียมมาไว้ตัก
นั่งทำกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยครับ
หน้าบ้านเลย
ตัวนี้นี่ ต้องมาออกกล้องทุกคลิปครับนี่ บุญเส้นครับ คุณบุญเส้น
อันนี้ตอนนี้จะเช็ดก่อนนะนะเช็ดกระทะก่อน
ตอนนี้ก็จะเช็ดกระทะก่อน
ให้กระทะมันร้อนเช็ดน้ำกระทะให้มันเป็นมันๆก่อน
ตัวนี้เช็ดพอมันจะได้แค่ง่ายเนาะเนี่ยเนาะ
อืมมันจะได้ง่ายๆ เราจะเอาตรงกลางนี่เนี่ยตรงกลางมันสวยงาม อะไรก็เป็นพิธีหมดนะ ไม่ใช่มันมาเห็นของมันมันจะเสียดาย ทำให้ดีหมด เอาสิ่งชอบใจแต่ อ่ะ
เอาต่อไปก็คือ
หยอดแล้วหยอด
หยอดน้ำกะทิก่อนเนาะ
เออหยอดไอ้นี่ก่อนหยอดแป้งก่อน
อ๋อหยอดแป้งก่อนหยอดแป้งก่อน
หยอดแป้งก่อน
หยอดแป้งนี่คือการหยอดแป้งก่อน
คราวนี้ก็หยอดกะทิลงไป
เอาบหยอดทีเดียวให้หมดเลยเหรอ
เออมันก็นั่นนะต้องหยอดทีนี้ก่อนนะ
อืมอันนี้จะเป็นตัวน้ำกะทิ
เออทีละไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวมันจะนั่น ได้แล้วนะ
เนี่ยตอนนี้ก็หยอดไปแป๊บเดียวจะสุกละ
เออสุกแล้วอ่ะกลางได้แล้วอ่ะ
อันนี้คือหยอดที่ไม่ไม่ไม่หยอดทีเดียวนี่คือแม่เขาต้องการไม่ให้มันสุกพร้อมกันนะครับ
เออถ่านมันแรงดู
เวลาแคะ เวลากินเนี่ยเราจะได้กินไปเรื่อยๆ
ถ้าใส่พร้อมกันทีเดียวเราไม่ทันค่ะ
อันนี้เป็นสูตรผสมระหว่างสูตรโบราณกับสูตรสมัยใหม่นะครับก็จะมีไส้ข้าวโพดแทรกเข้ามาด้วย ตอนแรกว่าจะใส่ไส้มะพร้าวแล้วหาไม่ได้ เพราะฝนตกหนักออกไปไหนไม่ได้เลยครับเนี่ย ก็ได้แต่ข้าวโพดนี่แหละแล้วก็
นั่นอันนี้ได้แล้วเนี่ย
สูตรโบราณก็จะใส่แบบน้ำกะทิเฉยๆ ไฟมันลุกแรงเกินครับเนี่ย
ลูกแกงอ่ะ
แม่ครัวก็
ไม่ครัวก็
ไม่ต้องกลัวครับแม่ครัวใจเย็นมากหยอดไปกินไปครับเนี่ย
อ่ะ หยอดไปกินไป เดี๋ยวก่อน
แคะกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ฝนตกอากาศดี กินนมครกร้อนๆ อันนี้ก็ ทำการเบาไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมเบาละ
เมื่อกี้ไฟแรงเกิน
มันแรงเกินอ่ะ
อันนี้ก็จะหยอดรอบใหม่
เดี๋ยวนะ น้ำมัน น้ำมันเยอะ ใส่กะทิ
ตามด้วยน้ำกะทิครับ
น้ำกะทิใส่ลงไป ใส่เยอะๆ อืมสวย
ข้างๆก็เริ่มสุกแล้วนะครับ
เออข้างๆเนี้ยสุกอะ
หน้าตาแค่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้
อืม ขนมครกโบราณออกมาก็ตามนี้
ประมาณนี้ต้องลองชิมเดี๋ยวผมจะลองชิมสักอันนะครับ
อืม
อืม อร่อย
อร่อย อืม
โอ้แม่ครัวตั้งใจทำ สูตรนี้ทำตามได้เลยเนาะยายเนาะอร่อย
ทำได้เลย
รับรองอร่อยครับ
ทำได้เลยทำได้เลยแต่ต้องใจเย็น
การันตี ใจเย็น
ทำไม่ได้ใจร้อนไม่ได้กินหรอกขนมครกอ่ะ ต้องคนใจเย็นๆ
คนแค่นี้ต้องใจเย็นมากนะคนกินนี่รอกินอย่างเดียวครับ
อืม
ไม่ได้วะ
อันนั้นก็กินไปเถอะ ตอนนี้ก็สวยแล้ว หาที่มันไม่นั่น โอ้โหแป้งวันนี้ส่งแป้งได้สุดยอด แป้งอร่อย ดูเนี่ยไฟอ่อนนะไฟเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ไม่ไหวเลยอ่ะ ใช้ได้ยัง
เอา
โอ้โห
กินโชว์
อ่อน อ่ะเราจะกินโชว์ละ
ชิมให้ ท่านผู้ชมดูหน่อย
อืมอร่อยหวาน
อร่อยอ่ะอืม
หวานมัน
อ่ะแค่เสร็จโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เอาลงต่ำๆหน่อยลงต่ำๆนิดนึงอ่า นี่ครับเสร็จแล้ว
สุดยอดสุดยอด
อ่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไอก็จะลาให้ยาย ยายทอง
ลากันด้วยคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์
ลา อ้าวยายทองลาบอกท่านผู้ชมหน่อย
กดไลค์กดแชร์ถ้าใครชอบเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงใหม่นะคะสวัสดีค่ะ